สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้เป็นเลขจากสูตรนะครับชื่อสูตรว่าสูตรในตำนานนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันเนาะแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับ ว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง สูตรนี้พิเศษกว่าสูตรอื่นๆเนาะผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปแยกไว้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเข้าต่อกันมา7งวดนะครับ7งวดล่าสุดเนี่ยเข้ามาตลอดนะครับบ่บนกับล่างเนาะผมลงให้พี่น้องเบิ่ง17งวดนะครับ เข้า13งวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ 76.47% นะครับ มาเบิ่งอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมาเข้า54เข้าล่างนะครับ เข้าสูตรแรกในสูตรอันนี้นะครับ มันจะมีแบ่งเป็น2สูตรเนาะเป็นสูตร1กับสูตร2นะครับ บางสูตรกับเข้าบนบางสูตรบางเที่ยสูตร1เข้าบนหรือเข้าล่างก็ได้เนาะสูตรที่2อาจจะเป็นบนก็ได้ล่างก็ได้นะครับ ต่อมาอันนี้งวดวันที่16 กุมภานะครับ สูตรแรกเข้านะครับ5005เข้าล่างนะครับ ต่อมาอีกครับ1กุมภาเนาะสูตร1เข้านะครับ1551จริงๆผมสิตัดให้มันเหลือตัวเดียวเนาะเพราะมันต้องกลับพร้อมนะครับ แต่ว่างวดนี้นี่เขียนซ้ำนะครับแต่ว่าสูตร1นี่เข้าล่าง3งวดแล้วนะนี่อันนี้งวดที่4นะครับ สูตร1เนาะ17 มกราเข้า3223นะครับ เข้าล่าง4งวดแล้วเนาะสูตร1เข้าล่างนะครับ แล้วก็2 มกราเนาะสูตรที่2นะครับ เข้าบนนะครับ สูตรที่2เข้าบนออก209ต่อมาครับ16 ธันวานะครับ สูตรที่2มาบนล่างเลยนะครับ1 ธันวาสูตร1กับสูตร2เลขมันชนกันเนาะ1661นะครับ เข้าล่างนะอันนี้คือ7งวดที่เขาเนาะที่เขาต่อเนื่องนะครับ อันนี้16 พฤศจิกาว่าเขาทั้ง2สูตรนะครับ1 พฤศจิกาสูตรแรกเขานะครับ3223เข้าล่างนะครับ สูตร1นี่เขาล่างหลายเนาะ16 ตุลาว่าเขาทั้ง2สูตรนะครับ1 ตุลาสูตร1มาบนล่างนะครับ สูตร1สิเขาหลายกว่าจักหน่อยอยู่เนาะ 16 กันยานะครับ สูตร 2 มาบนล่างนะครับ เอาประมาณนี้เนาะ มันก็สิไปเน้นสูตร 1 หรือสูตร 2 เลยก็บ่ได้เนาะ บางรอบกับสูตร 2 มาบนล่างเลยก็มีนะครับ รวมทั้ง 2 เลขก็สิประมาณ 20 กว่าชุดนะครับ ในแต่ละงวดเนาะ มา สูตร 1 ฝั่งนี้จะเป็นสูตร 2 นะครับ มาเบิ่งสูตร 1 นะครับ สูตร 1 มีอะไรอย่างแน่เนาะ สูตร 1 มี 03 05 09 35 39 54 58 59 94 98 นะครับ มีแค่นี้แหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ชุดนะครับ นะเดี๋ยวผมไล่ มีแค่นี้นะครับ 54 58 59 94 98 โอเค มีแค่นี้นะครับ วันนี้มาเบิ่งสูตร 2 ครับ สูตร 2 ก็มี 10 12 14 17 18 47 48 78 80 82นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สูตรละ 10 ชุดนะครับเพราะในแต่ละงวดเนาะเลขมันอาจจะบ่ซ้ำกันได้อพี่น้องนะครับ ไอ้จำนวนชุดอาจจะบ่ซ้ำกันนะครับ คืองวดที่ผ่านมาเนาะสูตรแรก 12 ชุดนะครับ สูตรที่ 2 10 ชุดก็มีเนาะ อันนี้ 12 ชุดทั้ง 2 สูตรนะครับ 11 ชุด 8 ชุดก็มีเนาะมันสิเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆอันนี้ 10 ชุดเนาะเพราะว่าเลขมันซ้ำกัน อันนี้ 10 ชุดทั้ง 2 สูตรนะครับ ประมาณนี้ ในแต่ละงวด จำนวนเลขอาจจะบ่ได้ซ้ำกันนะครับงวดนี้ มีเลขชนบ่ ว่ามันบ่มีเนาะบ่ชน ถ้าบ่ชนกับทั้ง 2 สูตรนะครับ รวมเลขเป็น 20 ชุดนะครับ ท่านใดคิดว่าน่าสนใจนะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ บางงวดเข้าบนเนาะบางงวดเข้าล่าง หลายๆงวดก็ น่าสิมาล่างหลายก็บนเนาะ มาล่างหลายก็บนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อคลิปถัดไปนะครับ ยังเหลืออีกหลายๆสูตรเนาะ ผมกับพยายามเล็งอยู่เลขกับใกล้ออกแล้วนะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้องยินดีมีแห้งกันสุขสุขคนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ